คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาดูยอดมหาลอยกันนะครับ ปกยอดมหาลอย569ปกยอดมหาลอยนี้งวดที่ผ่านมา ไม่เข้านะครับแต่ที่ผ่านมา 4-5 งวดที่ผ่านมา เดินดีตลอดนะครับเพิ่งผิดเป็นงวดแรก งวดนี้ก็น่าจะมีครับ1ตัว569นะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา ต่อไปมาดู เลขดีเลขเด่นครับ ด้านล่างไม่มีอะไร ให้7คู่เดียว76 876ในนี้4 5 6 7 9ครับ ชุด2ตัว70 74 75 76และ79ครับ ในงวดที่ผ่านมา145ไม่มีนะครับงวดที่ผ่านมาครับ145งวดที่ผ่านมาผิด งวดนี้ก็น่าจะติดครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาผิดไปแล้ว ผิดแล้วไม่ผิดซ้ำครับ หน้าต่อไป ได้หมดไหมเนี่ยได้หมดอยู่หมดอยู่ ชื่อไม่ต้องเอาก็ได้ อาจารย์ฝ้าย ดอยปุย รางวัลที่1 0123ชุด04 14 24 34 05 15 25 35 08 18 28 38หลักร้อย3679 6 1 4 7 1 5 9 1 8 3 2 5 6 2 8 7 2 4 คู่เดียวครับ25ชุดเดียว2 3 2 5อันนี้น่าจะติด1ตัวอย่างน้อยครับ ชุดพิเศษแจ็คพอต ชี้แนะ3ตัวเดียว รางวัลที่1 8 3 4 คู่เงิน 3 1 3 4 3 6 ชุดพิเศษแจ็คพอต เลขท้าย2ตัวล่าง ชี้แนะ8เด่นชุดเดียว28ชุด23 25 27 29 22 83 85 87 89 88ครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ไม่ติดครับไม่มี ติดเลขหนึ่งเลขเด่น หน้านี้ไม่ติดครับ นี่งวดที่ผ่านมาครับ หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปมาดูท่านอาจารย์ศักดิ์สิริ สูตรที่1 2 3 4 5 7 8สูตรที่2 1 4 5 6 7 9ชนกันที่4 6 7อันนี้มันตัวใหญ่ผมไม่อ่านนะครับ ต่อไปมาดูด้านล่างครับเลขท้าย2ตัวล่าง สูตรที่1 1 2 3 5 7 9สูตรที่2 0 2 6 7 8 9 2 7 9ครับ21 23 25 28 อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ได้5ครับ จับคู่ไม่เข้า ตัวนี้ได้เด่น7เข้า7อันนี้งวดนี้ครับ ต่อไป รางวัลที่1 4 5 6 8อาจารย์ยอดมหาลอย มีชุด 0 5 2 5 7 5 0 6 2 6 7 6 3 7 5 9 2 6ต่อไปเป็นเลขท้าย2ตัว ด้านล่างนี้ครับ1469ตัวเด่นครับ ชุดก็มี40 45 48 10 15 18ในของงวดที่ผ่านมาครับ ได้1ครับ มีคู่โต๊ด51มัดโอ้คู่โต๊ด451นะครับ ได้3ครับมีชุด73อันนี้งวดนี้ครับ ต่อไปมาดูครูชาย เด่น2 4 0 7 5สังเกตชุดนี้นะครับ85ที่วงไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ติด2ตัว2ตัวนี้จะมา1ตัว2 3งวดนะครับติดกันครับ8กับ5น่าจะมาได้ตัวหนึ่ง อาจารย์ชี้ขาดให้มาเลยครับ5ก็น่าจะเป็น5นี่ส่วนบนนี้เป็นสูตรนะครับใครจะแคปสูตรแคปได้เลยครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตัวนี้เป็นเลขท้าย2ตัวล่าง025ดึง5ชุดก็มีชุด01 04 06 08 21 24 26 28 51 54 56 58ครับ ชุดเด่นก็มี54 56กับ58อาจารย์บุญถึงครับ อันนี้ครับอาจารย์วง59ไว้ก็มา1ตัวครับ ติด5ส่วนเด่นล่างวันนี้ไม่มาครับ ต่อไปมาดูชุดโต๊ด3ตัว อาจารย์ศรีประจักษ์ อาจารย์ศรีประจักษ์งวดนี้ตัวเดียวให้4คู่เดียว74ชุดเดียว374ครับ มองเห็นไหมครับ ช่วงนี้เข้าบ่อยนะครับคู่โต๊ด มีระยะนี้ไม่ค่อยเข้า ต่อไปด้านล่างนี้เป็นรางวัลที่1โดยดร.เชา13699 13699นะครับ อ่านไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น8หรือเปล่า น่าจะเป็น8ครับ เพราะว่าอาจารย์ดึงให้เหลือ3ตัวเหลือแค่138เหลือ3กับ8คู่เงินก็มี16 36 86 19 39 89 11 38 88ครับ เม็ดเดียว86 386 786 อันนี้งวดที่ผ่านมาครับ จัดติดหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีคู่โต๊ดหนึ่ง ต่อไปมาดูปกหลังครับ อาจารย์ดวงพินิจ อาจารย์ดวงพินิจให้ 04789 อาจารย์หนูตะวัน 12356 ชนกันที่ 047 ครับ จับชุดได้ 20 50 60 24 54 64 27 57 67 ครับ แล้วก็ตรงนี้มีตัวที่ไม่ชนกันครับ ตัวชนก็ 047 ส่วนตัวที่ไม่ได้ชนกันก็นำมาจับคู่กันก็ได้ 8913 ครับ แล้วก็ 81 83 91 93 ครับ ตัวที่ไม่ชนกันครับนำมาจับคู่กัน ใครจะแคปได้ครับ แคปสูตรไปด้วยครับ และนี่ก็เป็นชุด 2 ตัวบน 12 ชุด ที่ ทำโอ ไว้นะครับ 2 ตัวบน 12 ชุด แล้วก็นี่ก็เป็นชุดโต๊ด โต๊ดเล็กครับ มี 21 ชุด โต๊ดเล็ก 21 ชุด โต๊ดเล็กอันนี้โต๊ดเล็กของงวดที่ผ่านมาครับ ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ไหนของ2ตัว แล้วก็นี่เป็นชุด3ตัวบน ของงวดนี้นะครับ และนี่ก็เป็นของงวดที่ผ่านมาครับ ส่วนชุด2ตัวบนงวดที่ผ่านมามีชุด4 5แต่ผมเอาไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ ลืมเตรียมไว้ ลง เดี๋ยวก็ลงไว้ให้ในหนังสือเล่มก่อนหน้านี้อยู่ครับ ลงมาให้ดูอยู่ มีชุด4 5ด้วย ก่อนหน้านี้ได้ลงเอาไว้เล่มหนึ่งอยู่แต่ไม่รู้ว่าเล่มไหน อ๋อนี่ไงเจอละ ชุด2ตัว งวดที่ผ่านมา อันนี้ของงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ก็ ขอขอบคุณ ท่านเจ้าของหนังสือกองบรรณาธิการทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ